พี่บัว นี่ พี่มาที่นี่ทำไมจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า
เอ้า ก็มาหาเธอยังไงล่ะจ๊ะสายพินจ๋า
ไม่ต้องใกล้มากก็ได้พี่
แต่ฉันไม่มีธุระอะไรกับพี่นะหลีกทางด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีธุระสำคัญ พี่อยากจะบอกเธอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่นั้นรักเธอ หลงเธอ อยากจะได้เธอ เอามาเป็นเมีย
แต่ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบพี่หลีกทางไป
เมื่อเจอคนสวย
เฮ้ยเอวดีเหมือนกันวะ
หัวใจมัน
น่าเกลียด
ระวังตัวนะ
ทุเรศที่สุดเลยฉันไม่ได้ชอบพี่นะหลีกไป
เมื่อเจอคนสวย ใจมันซา
เกลียดจริงๆแหม
น้องยาและจะไม่ยอม สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวมั่มเสียรอก
อย่า
แม่ดอกคำพูสวยเหลือเกิน
ทุเรศ
เห็นวิวแล้วเสียวสู้มองดูแล้วซาบซ่านเห็นวิวแล้วเสียวสู้มองดูแล้วเสียวซ่าน มา
เหมือนมึงมันอยู่คนเดียวอะ
นี่ใครไปเหมาลำวงเขาหรือเปล่าเนี่ย ทุเรศที่สุดเลย
ระวังตัวนะ
มัมพี่ได้ไหม ก็ให้พี่มัมสองคำขอมัมสักที
แหม
จะได้กี่กออ๋อนั่นสิ แม่ดอกจำปีขอพี่มัม
น่าเกลียด
เฮ้ยเอาแต่คิดว่าเธอนั้นจะมารักหรือจะไม่รักอะสินสอดของพี่ก็พร้อมแต่พี่ไม่ยอมที่จะอกหักดูดูกันไปนานๆทำไมเธอช่างน่ารักชะมัด
น่าเกลียด
มันห้ามใจแทบไม่ไหวพี่อยากเข้าไปฟังเธอสักครั้งหลงรักลูกสาวกำนันและจะให้พี่นั้นทำยังไงดี
ทุเรศ
พ่อน้องว่ายังไงถ้าพี่จะเข้าเลยไปขอสักทีเอาดีๆดีเอาดีๆดีได้ไหมเบบีพี่ขอจะรับประกันจะปลุกกันบ้านให้เธอปลดปี
บ้า ช่วยด้วยฉันไม่ได้ชอบพี่เลยนะนี่มาทำแบบนี้น่าเกลียดจับไว้เลยนะ
ไม่ยอมว่าใช่พวกเราถูกปล้ำไป
บาทตกไงวะเนี่ย
ที่พายไฟตกเปล่า
มึงตกสักตายเลย มึงทำอะไรกูเนี่ยไอ้จิบหายเจอกูครั้งแรก
ที่ผายกูว่ามึงไปใส่หัวมอนเถอะ
ทุบหัวกูซะ
กูว่ามึงกลับไปใส่หัวมอนเถอะที่ผายอย่างนี้ออกมาเนี่ยเหมือนงัวของคอในหัวมึงเนี่ย
กูไม่เจ็บ
ฮะ
กูไม่เจ็บ อะไรนะกูเจ็บก็ได้ไอ้ มึงนี่จ้องจะเล่นหัวกู
นี่ มันอะไรกันเนี่ยเขาวิ่งไล่ตอนหมูมานี่ เธอพูดดีมีเหตุผล ไม่ต้องห่วง โถอีเหี้ย ขยันพูดและพูดเป็นเรื่องด้วย
ช่วยด้วยกำลังสั่งเสริญ
เป็นอะไร
มันจะเอาหนูทั้งเมียค่ะพี่ค่ะ
ไฟต่ำมากเลย
ทำไมอ่ะ
มึงดูสภาพคนหรือสุกไก่เนี่ย
กูว่าดีนะแบบเนี้ย
ทำไม
เอางี้ไอ้น้องชาย
อะไรวะ
มึงอยากจะลองของกับกูใช่ไหม
ไอ้ห่าพอเอาหัวมอนออกรู้
น่ากลัวจังเลยว้ายน่ากลัว ว้ายน่ากลัว
ไอ้ห่าเอ้ย
ทำไม
มึงดูนี่เลือดหรือเหงื่อ
ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยนี่เลือดไม่ต้องห่วงไม่ใช่เหงื่อ
โอ้ยไอ้จิ๊บแพ้ว เฮ้ย แขนขวา
ครับ
สักทรงองค์นารายณ์
น่ากลัว
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์
หัว
เอ้ยขาขวา
แน่
กูสักพยัคฆี
โอ้โหสักเยอะของแรง
เอ้ยขาซ้าย
แน่
สักหมีมีกำลัง
ตาย ว้ายน่ากลัว
สองพระอุระสักพระโมคคลา
น่าสงสัย
พระควาปิดตาอยู่ข้างหลัง สองสี่ข้างอัคระณจังงัง หน้าผากฝัง
ทำไม
เหล็กก้า เพชรตาลินเจี๊ยบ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 
ไอ้เหี้ยไม่
มึงนี่มันซุ่มซุนซ่านจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจิ๊บเฮ้ย
ทำไม
หาย
เฮ้ย โอ้ยเนี่ย ตัวอย่างวัวอย่างควายแม่งร้องเบาจัง
กำลังขอกำลังมา
อ๋อ มันมาเบาๆก่อนเหรอ
โอ้โหเหี้ยทีม เสียศูนย์เลย
มามึงว่ามา
เฮ้ย โลโลกูสักอะไรวะ กูรู้แล้วมันเสือก
ไอ้เหี้ยเสือกถาม
เฮ้ยสองแก้มตูด ปูนถังฝังด้วยแน่
จีบแค่นี้
สองลักแร้หมักหมมอมขี้เต่า
โอ้โห
แน่สองสี่ข้าง สักยายแก่นั่งแย่เต่า
มา
นี่หัวเข่าเนี่ย
ทำไมวะ
ขึ้นมาดูดิ
มีอะไรวะหัวเข่ามึงเนี่ยมีอะไร
มันยุงอะ
เอาหลง
สอง หัวเข่าสักชูชกยกส้นตีน
โอ้โหนี่มึงกล้าขนาดนี้เหรอ
มาเพิ่งเจอกับกู
เจอกูเลย
ระวังตัวนะพี่ชาย อุ้ยของขลังอีกแล้ว
อ๋อ
ของขลังอีกแล้ว
ไป
มึงก็เดินมาให้มันตีจริงๆเลย
โถไอ้เหี้ยนี่ มึงนี่ดื้อถาดจริงๆเลย
พอ